ติดดอยปีหนึ่งครับ
ติดดอยอยู่1 ปี พอเรียนกลับมายังไม่ถึงเดือนเลยแล้วขายได้เลยอยากรู้ว่าทำยังไงเอาวิชาไหนของครูมาทำนะคะ
สิ่งแรกที่เรียนกับครูคือครูสอนเรื่องของการรู้จักชื่อเล่นของลูกค้าภายใน
ค่ะ โอเค
5 วินาทีเสน่ห์เพราะสนิทลูกค้าที่เข้ามาผมก็
เยี่ยมมาก ค่ะ
1 ต้องรู้ชื่อเล่นเขาก่อน 2 ก็คือ
ชื่อเล่น
พูดคุยกับเขาคือฟังเสียงหัวใจของเขาว่าลูกค้ามีความต้องการอะไร มีความวิตกกังวลเรื่องอะไร
เยี่ยม
ที่เราจะสามารถช่วยแบ่งเบาความวิตกกังวลนั้นให้มันลดลงลดลงคือสร้างภาพจำให้ลูกค้ารู้สึกว่านี่บ้านหลังนี้คือบ้านของเขาแล้วอะไรก็ตามที่เราทำมาเราทำมาเพื่อเขา
โอ้
ให้เขารู้สึกว่าการเดินชมบ้านในครั้งนั้น
อืม
การนำเสนอคือการนำเสนอบ้านของลูกค้า ลูกค้าเป็นคนพาเราชม
อืม
เราเหมือนแขกคนหนึ่งที่พาไปชมอย่างเงี้ยแล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาดูบ้านผมเนี่ย
อ้าว
ผมก็จะไม่รีบปิด ผมจะบอกลูกค้าว่า
อืม
เวลาดูบ้านนะครับ คุณต้องดูเช้ากลางวันเย็นและตอนดึก เพื่อให้มั่นใจว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่การตัดสินใจที่ผิดพลาด และก็จะทำให้คุณเสียใจในอนาคต
อืม โอ้โฮ
ให้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้คือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดแล้วครับ
คุณนายจะพูดช้าๆพูดเบาๆแต่ขายบ้านเก่งมากคนขายเนี่ยไม่จำเป็นต้องพูดมากฟังเสียงหัวใจลูกค้าอธิบายสิ่งในสิ่งที่เขาอยากได้เขาอยากฟังแค่นั้นเรียนมายังไม่ถึงเดือนแล้วขายได้เนี่ยครูสอนในเทคนิคในการขายบ้านใครที่สนใจที่จะ ได้วิชาความรู้ในเรื่องของการขายหรือการสร้างบ้านครูโรสแนะนำนะคะเป็นคอร์สสอนสร้างบ้านขายมีทั้งรอบสดและออนไลน์ทักมาถามได้เลยว่ารอบสอนสดสอนเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะแล้วคุณจะได้เทคนิคทุกอย่างในด้านการขายที่ครูสอนทั้งหมดให้คุณเอาไปใช้ได้จริงสวัสดีค่ะ